มาพี่น้อง สวัสดีค่ะ รอบสิเข้าดาวนำเขาหรือบ่ได้เข้าดอกบ่มีปัญญาเข้าดอก ขนมกิน ตำ <laughs> ตำตีนไก่อีหลีเด้อมื้อนี้ จักสิเป็นรสชาติใดข้อยก็บ่รู้ ตำแล้วข้อยก็มาเลย มาอุ้ยน้ำคือหลายแท้ เสียดายเด้คือเหี่ยเนาะบัดนี้เนาะ น้ำหลาย เทขึ้นเนี่ยกูอยากสดอีกรอบนึง <laughs> ถ่ายคลิปบ่แล้วดอก มา เฮ้ยเอาเลยพี่น้องเอาโคกยกโคกลงมือนี่ บ่ได้ไปเข้าทางไหนดอกดาวเดือดาวเดียนก็ได้หิวข้าวมากินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงข้าวหยังผู้เฒ่าส่งแล้วโอ้ยเฮ็ดแผลเฮ็ดหยังมาแต่แล้วโอ้ย3 มื้อบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง ข้าแต่อันยุงก็เนี่ยอย่าง ตำตีนไก่เล็บก็บ่ได้ตัด เฮ็ดให้ผู้เฒ่าแล้วก็แล้วเลยฟ้าว เขาว่าให้ลูกอะเด็ดเล็บไว้ให้ลูก สวัสดีแล้วบ่ สวัสดีเก่าโลด <laughs> อย่าตีอย่าซ่ากันเด้อ บ่ได้มีหมู่กินผู้เฒ่าเข้าบ้านแล้วอย่าอัดเย็น ลมวีวีเย็นขนาดเลย มาขอกินกันแทนข้าว ตีนไก่กับต้มเปื่อยละ ย่างให้ผู้เฒ่า มะนาวแพงบ่มีขายแม่ใส่บักนาวขวด เสียศูนย์กับชีวิตอีหลี อย่าฟ้าวยุ่งเลยลูก <laughs> นั่งกับป่วยตัวนึง มี10 ตีนแบ่งกันคนละ5 ตีนกับผู้เฒ่า เฒ่าแล้วแล้ว ช่วงแรงลมวีวี ช่วงนี้เย็นอย่างเดียวบ่มีลม รอดบ่รอดบุ <laughs> ถ้าจังสิแก้มจำ ถ้ายามเหมือนนั่นน่ะยามบ่เว้นยามอิหยังสิไปทั่วไปขมุกขมัวอยู่ อย่าว่าข่อยเด้อข่อยก็เฮ็ดไปตามข่อยเฮ็ดได้ล่ะ ข่อยก็อยากเฮ็ด <laughs> แม่นบ่ลูก <laughs> นั่งป่วยตัวนึงกรอบจับกรอกยามื้อเช้า ให้กินอัน ปิ้งเป็ดลำมื้อนั่นล่ะ กระดูกมันให้นางนางกินหลาย แต่บอกเถิกมันบ่เป็นอีตัวเมียเป็น นางกินหลายเด้อ คิดผิดนี่คิดถูกนะนะมา ปีใหม่ก็บ่มีลูกมีหลานดอก นี่แหละผู้เฒ่าก็ส่งเขาแล้ว เฮ็ดไผพร้อมมื้อเพราะว่า สองมื้อมื้อสามนี่เฮ็ดโอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำก็บ่ได้ <laughs> แม่น ชีวิตข้อย แล้วก็สิลงไปนอนใต้ละหมากวน <laughs> ตัดฮอดเล็บ <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นไว้ให้ลูกใจเย็นหนูก็กินเล็บกินกระดูกกันล่ะ แม่ก็หยุดหยุดหยุด อย่าเฝ้าที่ใส่บ่ดี แล้วกินทีหลัง ตำถั่ว <laughs> ถั่วสอง ถั่วสองอัน หน่วย <laughs> ผักบุ้ง เพราะอันขนมกินให้ขนมกินแห้งนะ ถือของเก่ามา 3-4 มื้อที่มากินมันบ่เป็นเส้นข้อยก็เลยบ่มักคนบ่มักกินขนมกินขาด ข้อยก็เลยบ่เอาเลย แม่กินสักเนี่ย หยุดหยุดไว้กินพร้อมกันลูก กินทีหลังคนกินไปรอบนึงแล้ว ต้องเสียสอง <laughs> กินยาถ่ายพยาธิ <laughs> อย่างแห้ง ว่านี่ว่าเดี๋ยวเฟียเสา ฟ้าเหลืองเลย หยุดหยุดแต่กินพร้อมแอวแนวแอวเขากินยาอยู่ เฮ้ยดื้อ เฮ้ยดื้อแม่สติ บ่ได้ไปเข้าดาวไหนดอกเด้ออยู่บ้านนี่ล่ะเฝ้าผู้เฒ่าเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่ บ่หลายดอกแต่ว่าก็เลี้ยงเขามาก็ฮักเขา อย่างลูกหลานก็บ่มีญาติมาหากินก็สิ กับผู้เฒ่าล่ะกับตาบอลล่ะตาไอ้ ลูกข้างบ้านเพิ่นลูกหมู่ ให้นางไป ซื้อข้าวต้มขนมกินนางมักหยังไปซื้อกินโลดตอนแรกว่าสิซื้อนมมาให้นาง ย้านบ่อันกินบ่ได้ก็เลยให้นางไปซื้อเอง200พอได้ใช้เวียกใช้งานเพิ่นเอิ้นใช้เอิ้น ยกนู่นยกนี่ซอยหั้นนะ